สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Snapshot ประจำวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2024 ครับ วันนี้เรามาคุยตลาดหุ้นครึ่งปีหลังของตลาดอเมริกาตลาดหุ้นจีนและก็ตลาดหุ้นไทยแบบเร็วๆ และก็รัวๆ ไปเลยครับ ไปด้วยความรวดเร็ว เนื่องจากว่าวันนี้เราวันจันทร์เราจะเน้นเนื้อหา Hope for the way for the best
For the อะไร
ขึ้นมาก็แหก
โอ้โหนักเรียนอเมริกา
Hope for the best
โค้ง <chuckles>
นักเรียนอเมริกา
คือ hope for the best prepare for the worst
ฮะ
หวังเอาไว้ดีที่สุด แต่เตรียมตัวพร้อมรับกับสิ่งที่แย่ที่สุด
ครับ
แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามีความหวังว่าหุ้นจะขึ้น
แต่ในเทคเขียน
อืม
hope for the second half อะ
ก็ไม่แต่ผมพูดให้มันเป็นประโยคทองไง
อา
hope for the best
อา
มึงจะทำอย่างนี้เออดีนะมึงไม่แบมือถ้ามึงแบมือนี่มึงโดนบูลลี่เลยนะเว้ย
เอ้าก็
ไม่ได้นะ
hope ไง
hope มาเรามา hope กัน คือรูปเนี้ย
เออ
ผมเห็นแล้วผมก็ตกใจนะ คนที่ทำไม่ใช่ผมนะครับ Fidelity ขอบคุณทาง Fidelity มากนะครับ
ครับ
เขาเอา Secular Bull Secular Bull เนี่ยมันเป็น bull market ขนาดใหญ่
อืม
ถ้าเป็น bull market เฉยๆเนี่ยเขาบอกว่า 10 ปีก็จบ 5 ปี
ครับ
10 ปีก็จบ แต่ Secular Bull นี่คือมันจะมีวิกฤตในแต่ละรอบเนี่ย แต่ถ้าวิกฤตไม่ได้ใหญ่มากแล้วมัน run ต่อเนี่ยเขาจะเรียกว่า secular bull เป็น bull ขนาดใหญ่
อืม อืม
เขาก็ไล่ไปตั้งแต่นู่นเลยปี 1921 ก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็ไล่มาอีกช่วงหนึ่ง
ครับ
ช่วงนี้ประมาณ 8 ปี แล้วก็ไล่ปีนี้นานหน่อย 10 กว่าปี 1949 จนถึง 1968 แล้วก็ 1982 ถึงปี 2000 ก่อนที่จะเกิด .com แล้วรอบนี้ตั้งแต่subprime ปี 2009 จนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้
ครับ
เขาก็ลองไล่ดูว่าเอ้ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มต้นจาก ที่มันเริ่ม bull market ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยอย่างรอบนี้จบไวก็คือรอบที่ 1929 จบตรงปี 1929 เพราะอะไรเพราะสงครามโลก
ครับ
แล้วตู้มลงมาอันนี้ใช้เวลา 739 สัป น่าจะเดือนเอ้ยวันไม่ใช่เดือนไม่ใช่1
วันปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่วัน
2 3 4 5 6 7 8 9 ปีอ่ะ
น่าจะสัปดาห์หรือเปล่า อืม
เก้า
9 ปีก็น่าจะเป็นสัปดาห์
อืม
9 ปีเพราะปีหนึ่งมี 52 สัปดาห์
ครับผม
ก็เนี่ยดูจำนวนปีไปนะครับ นี่คือจำนวนปีที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอ่ะคราวนี้มาดู รอบถัดไป 1949 ถึง 1968 ก็คือเส้นสีส้ม ก็ run ขึ้น อ๋อ ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์โทษทีครับ อันนี้กำไร 739%
อ๋อ
อ่
รอบนี้นะค
เปอร์เซ็นต์
า
รับ ไล่มาประมาณ 8-9 ปี อ่ะ เส้นสีส้มก็ขึ้นมา peak ประมาณ 1,000% นะครับ มา peak ประมาณ 1,000%
อือฮึ
แล้วก็รอบ .com นะครับ รอบ .com คือสีส้ม เดี๋ยวก่อนนะ รอบ .com นี่สีข้างบน
น้ำเงิน
นี่สีข้างบนตรงนี้
1,340
1,340% ระยะเวลาในการขึ้นเนี่ยก็ขึ้นได้จนถึงเนี่ยนานอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
10 กว่าปีโดยเฉลี่ย
อืม
รอบนี้อยู่ข้างล่างสุด
ครับ
ก็คือ run มาตั้งแต่ปี 2009 ล่าสุดเนี่ยมาจนถึงปี
อืม
2024 บวกมาแล้ว 618%
อืม 18% โอ้โฮ
อ๋อเขาไม่ได้ตัดโควิดทิ้ง
อ่ะก็เพราะมันยังไม่ได้เป็น
เป็น
bear market ชัดๆไง
bear ใหญ่
มันไม่ใช่ bear ใหญ่ไงมันยังคง
อืม
run bull market มาต่อเนี่ย มันก็กลายเป็นว่านี้บวก
อืม
618 ถามว่าไปต่อได้อีกไหมตามทฤษฎีเดิม คือมันเลยของเก่ามาแล้วล่ะเลยสมัยสงครามโลกมาละ
อือฮึ
แต่ถ้าเทียบกันล่ะ ผมอยากจะเทียบกับ .com ผมมีความรู้สึกว่ารอบนี้เหมือน .com มาก
ก็ AI อะไรพวกนี้ปะ
เหมือนเส้นฟ้า
ใช่
อืม
ก็เลยมองที่เส้นฟ้า
ครับ
ถ้าจะมองที่เส้นฟ้าขึ้นมา peak แถวนี้ 1,300%เนี่ย นั่นหมายถึงว่าก็จะไปจบตอนปี 2026 เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เนี่ยปี
อือฮึ
2024 2025 2026
ครับ
หุ้นจะขึ้นฮะ
อีกเท่าหนึ่งเลย
อันนี้ไม่ประชดนะ
ไม่ได้ประชด
<chuckles>
ไม่ได้ไม่อีกเท่าไม่ได้อีกเท่า เพราะว่ามัน
อาไม่ใช่ใช่ไหม
วัดจากฐานข้างล่าง
อ๋อโอเคครับ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นไปอีกแค่20%มันก็ถึงแล้ว เพราะมันไม่ได้แบบ600ไป1,300ไม่ใช่หมายถึงว่าคูณ2เพราะมันนับจากข้างล่างนี่
อ๋อ อ๋อโอเค โอเคๆ
นับจากข้างล่าง เพราะฉะนั้นมันขึ้นไปได้อีกแค่20%ก็ถึงแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นดูโดยภาพแล้วก็ยังมีโอกาสที่แนวโน้มว่าตลาดหุ้นอเมริกา sideway up ดูอันนี้ดูจากประวัติศาสตร์นะ
ครับผม
ดูจากประวัติศาสตร์ แต่ถ้าเรามองในรูปของปัจจุบันเองเราก็จะมีความรู้สึกว่าดอกเบี้ยอเมริกาไม่ยอมลง ดอกเบี้ยอเมริกาไม่ลงเศรษฐกิจตัวเลขแข็งแกร่งเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นยังมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นได้อ่ะเรามาดูประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่AI
อืม ตึงๆนะ
ตอบผมมา
<chuckles>
เดี๋ยวนี้คนทำงานง่ายมากเลยผมถาม
ใช่
AI อ่ะ
ผู้ช่วย
มันก็บอกมาว่าเออ1 2 3แล้วผมก็ไปหาข้อมูล1 2 3มาแล้วก็มาประกอบอันหนึ่งมันบอกว่าตามสถิติแล้วเนี่ย
อือฮึๆ
secular bull market ยังไม่จบอ่ะโอเค ผมก็ไปเปิดดูเออเฮ้ยแม่งจริงเว้ย
อืม
นะอ่ะอันที่สองอันนี้เป็น cycle ของ presidential
ครับผม
ของประเทศสหรัฐอเมริกาใช้ก็เลือกตั้งเขาก็บอกว่าในครึ่งปีหลังตลาดหุ้นน่าจะดี
เลือกตั้งเหรอครับ
ครับเพราะเลือกตั้ง
เพราะถ้าดูจากสถิติการเลือกตั้งแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยเอ้ยไม่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาจะปรับตัวเพิ่มขึ้น
อเมริกา
อันนี้คือปีที่มีการเลือกตั้ง
ครับ
ปี 2024 อันนี้ ปี 2025 ปีแรก
ปีแรก
อันนี้คือไม่รู้ว่าไบเดนหรือว่าทรัมป์นะ
อืม
แล้วก็ 2026 แล้ว
อืม
2027 แล้วก็ไปเลือกตั้งอีกทีหนึ่งปี 2028 2024 ในอดีตแล้วปีที่
อืม28
1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ของตำแหน่งประธานาธิบดีตลาดหุ้น perform ยังไงบ้าง ปรากฏว่า ช่วงครึ่งแรกของปีของการเลือกตั้งคือปีนี้
ครับ
2024 ปรากฏว่าตลาดหุ้นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วไม่ค่อยไปไหน
อืม
โดยเฉลี่ยนะ โดยเฉลี่ย
อืม
อันนี้ cycle นานมากนะ โดยเฉลี่ยไม่ค่อยไปเท่าไหร่
แต่หลังเลือกดีอะ
แต่พอครึ่งปีหลังเริ่มดีขึ้น
หลังเลือก
อืม
แล้วก็เลือกได้แล้วแล้วก็ดีต่อ
อืม
แล้วก็มาสู่ช่วง mid year mid year ไม่ค่อยดี ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า
อืม
mid year ตัวตลาดหุ้นอเมริกาจะไม่ค่อยดีช่วง mid year ก็คือการเลือกตั้งกลางปี
กลางเทอม
กลางเทอมซึ่งมันจะแบบกลัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
มันก็จะเปลี่ยนขั้ว
อืม
ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไม่ไปไหน แต่พอช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยตลาดหุ้นจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเพื่อการเก็งกำไร ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่AI เขาก็บอกเรามาว่า <laughs> จาก สถิติงานเลือกตั้งเราก็ไปหาข้อมูลดูมันก็จริงของมันเว้ยมันก็ไปหาข้อมูลให้เราเดี๋ยวนี้ทำงานตอนเช้าผมก็ใช้
ฮะ
AI รันละ
ครับพี่
จากนี้ไปจะถามว่าตลาดหุ้นวันนี้จะเป็นยังไงจากนี้ผมไม่ต้องจ้างเน่งละตลาดหุ้นวันนี้
ฮะ ให้ AI มาทำ
AI ยังไงแม่งไล่มาเลย1 2 3 4แปะแม่งเลย
เออ
จบสิ้นเรื่องสิ้นราวห
เอุ้อ
นกลุ่มไหนจะมาแม่ง1 2 3 4แปะแม่งแล้วก็มาหาชื่อหุ้นทีหลังโอ๊ยตายแล้วจากนี้ไปทำงานจะยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ฮะ ฮะ เออสะดวกขึ้นพี่
อ่ะ มาอีกเขาก็บอกว่าอันนี้รูปนี้นะเจ๋งมากเลยตั้งแต่ปี 1980 เป็นต้นมาเชื่อไหมว่านี่คือเดือนมิถุนาถูกป่ะ
ครับ
ตลาดหุ้นไม่เคย peak เดือนมิถุนายนเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่ปี 1980
โอ้จริงด้วยฮะ
ไม่เคย peak เลย 0% แล้วต่อให้ peak ก็ไม่เคย
เออ
peak July ด้วย July แค่1ครั้งเองตลาดหุ้นจะ
อะฮะ
peak เดือนไหน
นี่อะ December
โอ้แสดงว่าจากนี้ไปยาวจน
อ๋
ใช่
December
อเออแต่จริงนะแต่จริงนะ
ตลาดหุ้นมักจะ peak
เอาแล้วหุ้น
เออมันจะ peak ตรงเนี้ยแล้วก็เนี่ยมกรา
แล้วรองลงมาคือมกรา
แต่หุ้นไทยมันก็ไปขึ้นแถวขึ้นดีๆแถวช่วง
จริง
เอ
December
อ December ส่วนใหญ่จะ peak
จริง แล้วตลาดหุ้นส่วนใหญ่จะ peak December กับ January
เออ
อ่
จริงๆอัน
เพราะ
า
นี้ก็คือต่อปีนะ
พฤติกรรมคนมันเป็นอย่างนั้นอืม
ปีหนึ่งเนี่ยจะ peak ช่วงเดือนไหนมากที่สุดคือปรากฏว่า peak เดือน December กับ peak เดือน January และตลาดไอ้นี่มันเป็นตลาดหุ้นโลกด้วยนะ
อืมอืม อืมอืม
ตลาดหุ้นไทยก็จะชอบ peak December
ใช่ก็จริง
แล้วจะไม่ค่อย peak เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะดีไม่ดีนี่อันนี้ก็ลืมไปไม่ได้ทำ bottom
อะฮะ
ผมว่าดีไม่ดีอะ bottom เนี่ยเดือน
เออ
May June ในช่วง bottom หรือไม่ก็เนี่ย September ตรงเนี้ยแถวเนี้ยจนช่วง bottom แล้วก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
เออ เออเออ อะฮะ
งั้นอ่ะเป็นไปได้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะขึ้นครึ่งปีหลังอันนี้ผมก็ไม่ได้คิดเอง
อืม
อันนี้ AI ก็เป็นคนคิดให้
เมาส์ AI ยังอยู่บนกราฟนะครับ
ใช่ครับ คือ
อันนั้นเมาส์คอมพี่กวี
เนี่ยนี่ AI คือต้องบอกนิดนึงนะ AI เนี่ยแม่งเป็นโลกมหัศจรรย์มากเลยเรื่องพวกนี้คือ
ฮะ
AI แล้วผมก็ไปหาข้อมูลตาม AI มัน
ครับผม
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่า1 2 3 4 5 ว่าทำไมตลาดหุ้นอเมริกาอ่ะจบตลาดหุ้นอเมริกาเรามาดูตลาดหุ้นจีนบ้างตลาดหุ้นจีนนี่ผมไม่ได้ถามอันนี้ผมไปหาเอง
เป็น ผู้ช่วยที่ดี ครับผม อะฮะ
อันที่หนึ่งก่อนคือราคาอสังหาริมทรัพย์เริ่มปรับตัวเพิ่ม
อ่
อ
สูงขึ้น
า
า
อันนี้ก็ไม่ได้หาจากไหนฮะขอบคุณ
good sign
Sentiment Trader
sentiment trader
<laughs>
เราก็ต้องพูดความจริงป่ะ
ถูก
แต่เราก็ใส่ซอสเป็น Pi ได้นะเพราะว่าเราอุตส่าห์ไปหามานะครับ
อา มีอยู่ตรงขวาบนด้วย
แต่ลงมาก็มันก็เขาก็มองว่ามันเป็นแบบเหมือน seasonal อ่ะเวลาขึ้นมามันก็มีลงเวลาขึ้นก็มีเวลาลงก็มีเด้งบ้างลงก็มีเด้งบ้างเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นก็มีปรับฐานบ้างเป็นเรื่องปกติแต่การขึ้นมา
อืม อืมๆ
31% จากจุดต่ำสุดเนี่ยมีนัยยะในแง่ของราคาอสังหาริมทรัพย์ในเมืองใหญ่ๆนะก็คือเซี่ยงไฮ้
อืมก็ชัด ครับ ครับ
เซินเจิ้น
ครับ
เดี๋ยวนี้เซินเจิ้น
เขียนว่า
เมืองใหญ่แล้วเหรอ
ก็ใหญ่นะพี่
เซินเซิน
ใหญ่นะพี่ใหญ่เป็น center แล้ว
เนอะ ใช่ได้แต่ผมเกิดสัวเถานะ
ซัวเถาเหรอครับ
พ่อแม่ผมเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่อากงอาม่า
ซัวเถานี่มันเลยเชียงใหม่ไปนิดหนึ่งเองนะพี่
ใช่ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
เพราะว่าผมเพิ่งไปดูแผนที่มา
สัวเถาไม่ไกลเพราะสัวเถาเนี่ยนั่งเรือออกมาเนี่ยแล้วก็เข้าไทยเข้ามาเล
เออ เออๆ ที่เลาะลงมา
เข้าอะไรเข้าสิงคโปร์เข้าอะไรตรงเนี้ยก็คืออากงผมเนี่ยคือขึ้นเรือเนี่ยไม่รู้นะ
เอ อๆๆ อ้าวแต่ว่าคน
ว่าไปลงไหน
พวกของพี่แต้จิ๋วเปล่า
แต้จิ๋ว
อางั้นแสดงว่าก็ซัวเถาเหมือนกันสิ
ก็มาจากสัวเถาไง คือถ้าแต้จิ๋วเนี่ยจะมาจากสัวเถามาที่เดียวกันถูกแล้วตอนที่ขึ้นเรือมาเนี่ยไม่รู้ว่าเรือลำไหนไปไหนนะ
ก็แสดงว่าพวกเรามันมาจากแค่ตรงข้างบนนี้เองใช่ไหม ยังไงครับ
คือขึ้นไปปุ๊บเนี่ยคือไปก่อนส่วนจะมาไทยไปลงมาเลไปลงอินโดไปลงไม่รู้อนาคต
ไป <laughs> อ้าวเหรอไม่รู้อนาคต จริงสิครับ
ไปก่อนลงมา หรือพูดภาษาอะไรอ่ะยังไม่รู้เรื่องเลยลงไทย
เออ เออ ลงไทย
โชคดีไป
อ๋อเป็นอย่างงั้น
มาลงประเทศไทยนี่อ้าวแต่ไม่เกี่ยวอะไรกันตลาดหุ้น คืออสังหาริมทรัพย์จีนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นและที่น่าคิด
ครับ
Copper
จีนเก็บสต็อกนอกจากทองคำแล้ว
ครับ
จีนซื้อทองแดงมากขึ้นอย่างผิดปกตินี่คือปี
อืม
2024 นะครับนี่คือค่าเฉลี่ย
ฮะ ฮะ
นี่คือค่าเฉลี่ยนะปรากฏว่าเขาซื้อ copper ไปทำไมเยอะแยะ
อืม
มันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น
เอาไปผลิตเอาไปผลิต
เอาไปผลิตอะไรอะ
เพราะช่วงต้นปีเนี่ยยังไม่ซื้อแล้ว
เอาไปผลิต
ผลิต
อยู่ดีก็ขึ้นมาเอาไปผสมกับทองคำจะได้อะไร
อืม
ทองคำแดง
ทองเหลือง
เอา
ไม่ต้องเลย
เขาเอาไปผลิตอะไร
ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าไ
อ่
ก็ไอ้
ง
า
copper นี่คือไอ้นี่หมดเลยพวก
ความต้องการของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วการที่ซื้อมาตรงนี้หมายความว่าเขาจะลงไหมคือปกติเวลาคุณเก็บ
ไฟฟ้าทั้งหมด
copper คุณต้องเอาไปใช้3เดือน6เดือนข้างหน้างั้นแสดงว่ากำลังการผลิตในอีก3เดือน6เดือนข้างหน้าเนี่ยมันมีคำสั่งซื้อเข้ามา
ครับผมครับผม จะดีขึ้นนะ
มันมีคำสั่งซื้อเข้ามาไม่งั้นเขาไม่เก็บ copper ไว้เยอะขนาดนี้หรอก
แต่จริงๆไอ้เรื่องสต็อกอะไรนี่เหน่งไปดูก็ดีนะ
มันเริ่มมีการเก็บเพราะว่ามันต้องเก็บแน่ๆเก็บไว้ก่อนเราค่อยไปสร้างมันไม่ได้แบบเก็บปุ๊บเนี่ยวันนี้เก็บปุ๊บสร้างเลย
อืม อืม
ผลิตเลยไม่ใช่เก็บเอาไว้เป็นสต็อกแล้วนี่สต็อกมันขึ้นมาตั้งนานแล้วนะ
อืม
แล้วยังขึ้นต่อด้วยนะ
อืม
นี่ก็แสดงให้เห็นว่าภาคการผลิตของประเทศจีนซึ่งเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนก็น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น
ปืน อืม
PMI ภาคการผลิตของจีนที่ปรับตัวลดลงในช่วงที่เดือน2เดือนที่ผ่านมามันเป็นช่วง low season เองเป็นไปได้ว่าครึ่งปีหลังตัวเลขนี้จะดี
ใช่ใช่
อันนี้เราก็จบประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
แล้วก็จบประเทศจีนไปต้องขอขอบคุณหลายๆที่มากไล่ตั้งแต่
จีนไปแล้ว
Fidelity AI Copilot นะครับ NBR นะครับแล้วก็
ฮะ เออ
Sentiment
Sentiment Trader
Radar Trader นะครับต้องขอบคุณมาก
Trader เออ
แต่รูปต่อไปต้องขอบคุณน้องเหน่งและก็ธนาคารแห่งประเทศไทย
อ่ะ ครับ <laughs>
โอ้
ทุกซอส
นึกว่าจะมีรูปว้าว
มาทุกซอส
รูปต่อไปต้องขอบคุณน้องเหน่งนะครับว่า
ครับ
ประเทศไทยเราผมเชื่อว่าการที่เราคุยกันไปแล้วการเมืองจบเดือนนี้เดือนนี้คือเดือนเน้นหนักเรื่องการเมืองช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยเราจะผันผวนหนักลงลงขึ้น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 ลงลงเพราะว่าการเมืองเราไม่รู้ว่าจะไงแต่จบเดือนนี้รู้ละหนีไม่หนียุบไม่ยุบ
ฮะ
เลิกไม่เลิกปลดไม่ปลดอยู่แถวๆนี้แหละสวเมื่อวานก็เลือกไปแล้วนะครับปรากฏว่าดังๆก็ยังอยู่ครบนะกวีไม่อยู่แล้วตกรอบนะครับ
อืม อืม อืม
ไม่ผ่าน
ไม่ใช่ไม่ผ่านไม่ได้สมัคร
ยังไม่ได้สมัคร
เดี๋ยวรออีก4ปีรออีก4 ปีปรากฏว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการประมาณการกันใช่ไหมนี่อันนี้แบงก์ชาติใช่ไหม
เออ
แบงค์ชาติครับแบงค์ชาติ
ก็ ไตรมาส3กับไตรมาสที่4เนี่ยการขยายตัวของเศรษฐกิจนี่ขึ้นไปเฉียว4เลยนะ
อะฮะ
ล้อเล่นไป
ครับ
ก็เฉลี่ยทั้งปีมันคือ 2กว่าไงครับพี่
นี่ เขามันเริ่มต้นที่1ไงเพราะฉะนั้นตรง
ใช่ใช่
เออ
นี้4เลยนะ
อะฮะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย4เกิดขึ้นจากอะไรสีฟ้าอ่อน
เนี่ย Government เออ
ลงทุนภาครัฐ
ๆการลงทุนภาครัฐ
อืม
นะครับสีแดงที่เพิ่มขึ้นมาคือการส่งออกส่งออกดีขึ้นเพราะอะไร
ส่งออก
ต่างประเทศเนี่ย
นี่ไง
อ่า
อืม
เศรษฐกิจจีนเริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะส่งออก มากขึ้นนะและส่งออก
ครับ
service อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการท่อง
ท่องเที่ยว
เที่ยว
เที่ยวเพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างมันมาเนี่ยไตรมาส 4ของเราไตรมาสเริ่มตั้งแต่ไตรมาส 2เลยดีกว่าก็จะโตดีกว่าไตรมาส 1ไตรมาส 3ก็จะโตดีกว่าไตรมาส 2ไตรมาส 4ก็จะโตดีกว่าไตรมาส 3ไตรมาส 1ก็จะโตดีมากเพราะฐานไตรมาส 1ปีนี้
ต่ำ
ต่ำมากเลยขออย่างเดียวอย่ายุบสภานะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าการเมืองเราจบเดือนนี้จบจริงๆไม่ยุบสภาเปลี่ยนนายกเลือกตั้งกันไม่เลือกตั้งแล้วก็หารัฐบาลชุดใหม่มานโยบายยังเหมือนเดิมแล้วสิ้นปีเราจะมี
อืม
LTF
LTF
อืม
เข้ามาอีกเพราะนั้นผมเชื่อว่าครึ่งปีหลังตลาดหุ้นจะดีขึ้นถ้าใครคิดว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วแทงสวนเถอะ
อืม เออ ระวังนะ
ก็ทำไปไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากัน
นี
มันมีแต่ละคน
่
เฮ้ย
มีหลักการ
แต่นี่ผม
ของแต่ละคนนะครับอ่ะ
ต้องเตือนเผื่อมีคนไปสวนจริงๆ
จบ Pi Snapshot ประจำวันที่ 10 มิถุนายนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการที่เริ่มผมต้องเริ่มเพราะว่าผู้บริหารข้างบนเขาบอกว่าคุณกวีลองใช้ AI ดูบ้างไม่งั้นเราจะปลดคุณออกแล้ว
<laughs> จริงเหรอ
เอาวะใช้ก็ใช้วะ
<laughs> จริงเหรอ
โอเคครับอ่ะจบแล้ว
เออ